สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้กำลังย่างไปเซเว่นเซเว่นเซเว่นร้านนึกกินหลายๆ
ว่าคือสั่นๆก็พอแล้ว
ฮ้อนฮ้อน
บรรยากาศ
กินมาม่าป่ะ <laughs> กินมาม่า4 เมษายน สุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านโลกพระราชทาน ตลาดเซ็กอิน 12.5 อันนี้คือป้ายใหญ่นะครับ ทางเข้า หมวกไปนี่เห็นเวทีรถไป บนเวทีมันก็ ติดจอเลย ร้านกับข้าวเยอะมากครับ โอ้ย อันนี้เพิ่นมีจิ้มจุ่มมัน
อากาศช่วง กำลังดี
ที่เซเว่น
Love now
โอ้คือเป็นสีครึมๆเนาะบัด ครึมเฉยๆแต่ว่าบ่ตก งะงะ ฮะฮะ ที่แรกว่ามันสิเป็นอันบ่มีอันร้านค้าร้านหยังเด้ เพราะว่าในแผนที่มันไม่มีอะไรเลยแหม มันมีแต่ตลาด แต่ว่าขี่มาฮอดแล้วมันก็ยังมีร้านขายยา มีร้านอันนั้นอันนี้ ก็
ไม่ขายยาด้วยเหรอ
มีนั่นน่ะ นั่นร้านขายยา เภสัชโตบักใหญ่เลยนะ
นี่คือเจ๊บ้าวะ ช่วงนี้ภูมิตกกับมันหนาขึ้นตุ่ม
CJ CJ ใช่วะ
ช่วงนี้ภูมิตกทุกคน
ที่รถหาแล้วคันว่า
อาจ จะ
CJ
ช่วงนี้ภูมิตกมันก็เลยทำให้ตุ่มขึ้นหน้าเห็นไหมมันจะเป็นตุ่มมันเป็นสิวเดมันเป็นผื่นๆมันตุ่ม ตุ่มเห็นว่าเราก็เปลี่ยนโหลด
ภูมิตก
ใช่ เพราะว่า
มันเกิ
ดีนะมันเป็นงูสวัสด์มาอีก
ดจากอิหยังวะ
ถ้าพักผ่อนบ่เพียงพอ มันตกปากก็แห้งแล้วก็ลอก แต่ว่าปีที่แล้วหนูเป็นแบบตาหลอกเด้แต่ว่าปีนี้แม่แก้มเราเป็นตาหลอกแต่ว่าหนูบ่เป็นแต่ว่าหนูเป็นปากหลอก ปากมันแห้ง
เราสิไปเฮ็ดตาแปดชั้นปีหน้า
ใช้เซเว่น
คุณแม่ย่างตรงไปอีกไหม
เอาคุณสิ โอ้ยไกลอยู่เด้นี่
มองไปเขียวๆพุ่นไหม
เดี๋ยวก่อน
ย่างไปเรื่อยๆโอ้ร้านกับข้าวเยอะมากเลย เยอะจริง หมดแล้ว ร้านกับข้าวนะ
โอ้โห
โอ้ ลมเย็นเย็น ตรงนี้ก็มีรีสอร์ทนะใกล้ๆเนี่ย
ไหน ไม่ได้นอนหรอก
บ่เฮาบ่นอนอยู่แล้ว หมายถึงหมอลำนะโอ้ย แดกดากตกใจเบิด เอ้ย ช่วงนี้เป็นผู้ประสบภัยไปก่อนนะครับ ท้องฟ้าก็วิปริตแปรปรวนทันใดนะครับ อังกอร์นะฮะ
ท้องฟ้ามืดครึ้ม
เอ้า รถคือเปิดดากเองได้ อิหยังวะ
มีใครอยู่ไหม ใครบอกว่ามีใครอยู่ไหม เราเดินไปฝั่งนู้นเลยได้ไหมอ่ะมัน
นี่แหมเซเว่นอยู่นี่
ที่มันอยู่ฝั่งไหน
ฟังเฮา พักเงียงนี่
ฝั่งไหนพักโบ
เออ
นวดได้
เออ เออ เออ
เป็นยังไง
เออผลไม้
เออ
ผลไม้แบบอันนี้
คือว่าแต่ก่อนน่ะกินทุเรียนได้เด้แต่ว่าซุมื้อนี้
กินไม่ได้แล้ว
กินทุเรียนบางเทื่อก็ได้กินแห้งก็บ่ได้จังซี้แหม
เหตุผลของหนูคือมันกินแฮง
เออ
เหตุผลของอ้ายคือเสียดายเงิน เราต่างเหตุผลกันนะฮะ
บ่ เอาเรื่องไม่ได้มันไม่ได้หรอกแต่ว่า
เย้เซเว่นถึงแล้ว
คนมาหยังดอกต้องมาที่นี่ก็ว่า มันบ่ได้เหม็นเหม็นทุกเทื่อเดะแต่ว่ามันเป็นบางเทื่อแหมบางเทื่อเรารู้สึกว่ากินมันแรงโพด
เรารู้สึกว่าเราไม่อยากกินมัน
ดมแล้วมันปวดหัวมันเวียนหัวจั่งซี้แหม
อ๋อ
มันเหมือนจะถูกสำแดงเลย
มันเป็นซั่น
แต่ว่ากินได้นะ
เออ
ลองกินเบิ่งแล้วกินได้อยู่แต่ว่าบ่เป็นหยังแต่ว่าได้กินแล้วมันคือจั่งปวดหัว
มันบ่
คือจั่งมื้อนั้นแม่แก้มเลามาเห็นบ่ปกติหนูสินั่งกินเดะ
เออ
แต่ว่าหนูผั้นบ่กิน
ออกกำลังกาย มีรถแต่ว่าบ่ขี่นะของแท้บ่ย่างเอา แจ๋ว ในที่สุดเราก็มาถึงเซเว่นเป็นที่เรียบร้อย
เซเว่นเนาะ
เห็นบ่
เห็นแล้ว
เห็นเซเว่นบ่
ต้นนาฬิกาบ่ได้ใช้มานำแสดงว่าอยู่ทางรถเหรอ
แม่น นาฬิกาอยู่บนรถ บรรยากาศตอนนี้มืดครึ้มไปหมดแล้ว อากาศน่าเป็นห่วง
อยากกินบักม่วงสุกจังเลยป้ามาซื้อได้ร้านไปบักม่วงสุก
บักม่วงสุกบ่ทันได้เห็นจักร้านอยู่ นี่เด้เมื่อคืนนี้ก็มากดเงินหม้องนี้ล่ะ
เหรอ
แม่นแล้ว
ถ้าคุณบ่มีแล้วเหรอ อยากกินบักม่วงสุกมากเลยบักม่วงสุก
บักม่วงสุกบ่มี
นี่มันบ่แบบ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องครับเอ้ย วันนี้เรามาที่เซเว่นนะฮะ
โอ้ยถึงแล้ว
ใช้เวลาประมาณ8 นาทีพี่น้องครับยังบ่ฮอดนี่
ใหญ่
ปวดเงาขากันเลยทีเดียว
มีไปมาหนาเปล่าวะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพบกันคลิปต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันแรกครับบัตร 180 บาทอยู่ที่ตลาดเช็คอิน
อันนี้เบิร์ดนะ
12.5
ชุ่มชื้นเหรอ
วันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะครับมีแต่หน้างานนะครับผมพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ